กลับมาช่วงนี้นะฮะต่อด้วยเรื่องอุบัติเหตุอีกสักเรื่องหนึ่งนะฮะประมาณสักสิบโมงนะครับ
ครับ
ตำรวจได้รับแจ้งนะครับว่ามีเหตุการณ์รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะฮะไปชนขอบทาง ชนจนกระทั่งมีผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะครับจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณแยกลาดพร้าวถนนวิภาวดีรังสิตนะฮะก็ไปตรวจสอบตรงนั้นเนี่ยเป็นช่วงทางโค้ง โค้งใต้สะพานข้ามแยกลาดพร้าวที่จะมุ่งหน้าไป ถนนพหลโยธินนะฮะก็ไปพบรถมอเตอร์ไซค์คันเมื่อสักครู่นี้สีเขียวนะฮะยี่ห้อคาวาซากิเป็นมอเตอร์ไซค์แบบบิ๊กไบค์นะฮะล้มอยู่เสียหายทั้งคัน ห่างไปประมาณสักหนึ่งร้อยเมตร ไปเจอศพของผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ ชื่อ นายภัครพล วิเศษทิติพันธ์ หรือว่าอ๋องนะฮะชื่อเล่นอายุ ยี่สิบเอ็ด เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงภาคอินเตอร์นะฮะ แล้วก็จากการสอบถามน้องสาวนะฮะชื่อคุณทารินีดาเนี่ยนะฮะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผู้ตายเนี่ยเป็น รวมถึงตัวเธอด้วยนะฮะที่ให้ข่าวกับตำรวจเนี่ย
ครับ
ครับ
เป็นลูกของ สารวัตรแลมโบ้เนี่ยที่เห็นในภาพนี่นะฮะ
อืม
อืม
อืมอ๋อ
พันตำรวจโทไกรเดช วิเศษทิติพันธ์นะฮะหรือว่าเรารู้จักสารวัตรแลมโบ้
เออเออ
แล้วน้องสาวก็เล่าให้ฟังนะครับว่าพี่ชายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้จะไปเรียนปกติก็ขี่แบบนี้นะฮะ แล้วขี่มาออกจากคอนโดที่รัชดาแถวศรีวรา แล้วก็ขี่มาก็ตอนออกมาก็ไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้เมาไม่ได้อะไรเลยนะฮะจะไปเรียนหนังสือคนที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังว่า มอเตอร์ไซค์คันนี้ขี่มาด้วยความเร็วมาถึงตรงนั้นเป็นช่วงทางโค้ง แล้วพยายามจะเลี้ยวแต่ปรากฏว่ามันหักเลี้ยวไม่พ้น พุ่งเข้าไปชนกับ ขอบทางนะฮะ จนกระทั่งคนขับเนี่ยกระเด็นออกมา
อืม
กระแทกพื้นเสียชีวิตนะครับ
ครับ
เนี่ยนะฮะ คุณพ่อมาดูศพก็อย่างที่เห็นในภาพแล้วครับ
นี่ น่าเวทนานะฮะ
ใช่ฮะร้องไห้เสียใจ แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้ว ลูกก็ก็เรียนอยู่คณะนิเทศศาสตร์ เรียนในคณะนิเทศศาสตร์เพราะว่าอยากจะเป็นผู้ประกาศข่าวนะฮะ
อืม
ก็ไม่ได้ติดใจสงสัยเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตแล้วฮะเพราะว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าขับมอเตอร์ไซค์มาชนขอบทาง
ครับ
อืม
ไม่มีคู่กรณีอะไรนะครับ
อืม
อืมอืม อ่ะคุณบรรจงมีอะไรไหมฮะ
มีเหตุการณ์หนึ่งที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ
ครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับร้านอินเทอร์เน็ตแห่งหนึ่งนะครับชื่อร้านเน็ตมอนสเตอร์อยู่ที่หมู่บ้านลินทองที่ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกานะครับ เจ้าของร้านเนี่ยคือเรืออากาศเอกเอิบเปรมปิ่นประดับอายุ ยี่สิบเก้า ปีร้องเรียนกับสื่อมวลชนนะครับว่า ร้านตัวเองเนี่ยเปิดอย่างถูกกฎหมายนะครับเพิ่งเปิดร้านเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็จ้างลูกน้องสองคนเนี่ยคอยเฝ้าร้านอยู่
ครับ
ปรากฏว่าช่วงกลางดึกของ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนประมาณสักตีสี่แล้วฮะ ระหว่างที่ลูกน้องสองคนคือนายอรรถพลยายอิ่มและนายวุฒิพงษ์แม่นหวาสองคนนี้เนี่ยกำลังเฝ้าร้านอยู่เนี่ยนะครับมีคนร้ายสามคนนะเป็นวัยรุ่นนะบุกเข้าไปในร้านเสร็จแล้วเนี่ยตรงเข้าไปทำร้ายร่างกายนายอรรถพล คนที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้นี้คือนายอรรถพลนะฮะ
ที่เห็นในภาพนี้นะฮะ
ครับ
อืมนี่คนร้ายเข้ามาแล้ว
แล้ว คนร้ายมาถึงปุ๊บ นี่ฮะ
โอ้โห
เสร็จแล้วเนี่ยคนร้ายก็เปิดลิ้นชัก แล้วก็หยิบเงินสดไปประมาณ สี่พัน บาทไปด้วยนะครับ มากันสามคนนะฮะ เข้ามาถึงก็ทำร้ายร่างกายเลยนะครับ แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายลูกค้าที่ใช้บริการอยู่ที่ร้านด้วย
อืม
นี่ฮะ
อืม
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายเนี่ยพากันหลบหนี แต่ก่อนก่อนที่จะหนีไปเนี่ยประกาศอีกบอกเดี๋ยวสักหกโมงเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ คือตอนมาเนี่ย ถ้าดูเวลาจากกล้องวงจรปิดเนี่ยประมาณตีสี่กว่า แล้วบอกเดี๋ยวหกโมงเดี๋ยวกลับมาใหม่ ได้เงินไป สี่พัน ละ นายอรรถพลหลังจากที่คนร้ายหลบหนีออกไปแล้วเนี่ยโทรศัพท์ไปหาเจ้าของร้านแต่ว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาเขาไม่ได้รับสาย ก็เลยโทรศัพท์ไปที่หมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม
ก็ติดต่อไม่ได้ฮะโทรไม่ติด
อืม
เลยโทรศัพท์ไปที่สภ.คูคต ตำรวจที่สภ.คูคตเนี่ยรับสายนี่ พอรับสายเสร็จปุ๊บบอกว่า ก็ ให้เดินทางไปแจ้งความที่โรงพักด้วยตัวเอง คือไม่ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ ปรากฏว่าหลังจากวางสายกับตำรวจไม่กี่นาทีฮะคนร้ายสามคนเนี่ยย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
มารอบที่สองเลยคราวนี้เนี่ยถามหานายอรรถพล
เออ
ว่าทำไมถึงโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ ปรากฏว่านายอรรถพลเนี่ยต้องวิ่งหนีขึ้นไปชั้นบนนะครับคนร้ายก็เลยไปทำร้ายลูกน้องคนหนึ่งที่ชื่อนายวุฒิพงษ์เนี่ยเสร็จแล้วคนร้ายก็หลบหนีไป
อืม
อืม
เนี่ยฮะมาทั้งหมดสองรอบด้วยกัน แล้ว ตอนที่ทำร้ายเนี่ยมีการข่มขู่ด้วยนะว่าจะเอาปืนเนี่ยมายิง แล้วก็กล่าวหาว่านายอรรถพลเนี่ย
อืม
เสพยาหรือเปล่าเดี๋ยวจับตรวจฉี่เลย ที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ พอเจ้าของร้านรู้เรื่องเนี่ยเจ้าของร้านก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ย มันดูแล้ว เหมือนตำรวจเนี่ยไม่ไม่ไม่ให้ความใส่ใจกับคดีนี้
อืม
ตอนเกิดเหตุการณ์ครั้งแรกเนี่ยคนร้ายมาครั้งแรกเนี่ยตำรวจไม่ได้มาที่เกิดเหตุ
ครับ
จนกระทั่งคนร้ายเนี่ยย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สองนะครับ แล้วก่อนหน้าเกิดเหตุการณ์นี้วันหนึ่งเนี่ย เขาเล่าให้ฟังบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งแต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาที่ร้าน
ครับ
แล้วมาพูดกับลูกน้องบอกว่าเนี่ยร้านแถวนี้เนี่ยเกิดเรื่องบ่อย อยากจะให้ดูแลร้านหรือเปล่าถ้าอยากให้ดูแลเนี่ยจ่ายเงินมาพันหนึ่ง ลูกน้องเขาก็จ่ายเงินไปให้แล้วพันหนึ่ง ถัดมาวันหนึ่งปั๊บเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
คนที่แต่งกายคล้ายตำรวจ
เออ
เออมาบอก
นี่
เออ
นี่ก็คือโฉมหน้าของคนที่ไปทำร้ายร่างกายนะฮะ
ครับ
นี่เป็นหน้าหน้าร้านนะฮะ
อืม
โอ้โห อุกอาจมาก
แล้วเจ้าของร้านบอกนะว่าหลังเกิดเหตุนี่นะ ไอ้คนที่แต่งกายคล้ายตำรวจเนี่ยย้อนกลับมาที่ร้าน แล้วก็ทำทีมาถามเรื่องเรื่องของคดีเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างไปถึงไหนแล้วแต่ว่าไม่กล้าเข้าร้านกลัวกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้
อืมอืม
จับหน้าเขาได้ ไม่รู้ว่าเกี่ยวโยงกับคนร้ายสามคนนี้หรือเปล่า
อืม
แต่ว่าประเด็นก็คือว่าพอเรื่องนี้เนี่ยทางตำรวจไม่ได้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ให้เจ้าทุกข์ไปแจ้งความที่โรงพักเองนะฮะเจ้าของร้านเขาก็เลยเอาภาพในกล้องวงจรปิดที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเอาไปลงในเว็บไซต์ YouTube เลย
อืม
คือลงแบบประนามเลยแล้วก็เตือน ร้านอื่นๆว่าเนี่ยอาจจะโดนเหตุการณ์ลักษณะทำนองนี้เกิดขึ้นกับ กับร้านอื่นๆ แต่ว่าประเด็นสำคัญคือก็ไม่ค่อยพอใจการทำหน้าที่ของตำรวจสักเท่าไหร่ แต่ว่าหลังจากที่เป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าเช้าวันนี้เนี่ยทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีพันตำรวจเอกวิสูตรฉัตรชัยเดชก็นำกำลังตำรวจมาตรวจสอบร้านที่เกิดเหตุแล้วนะฮะแล้วก็ดูภาพวงจรปิดนะครับ ก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอุกอาจคนร้ายไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายตอนนี้ให้ชุดสืบสวนเนี่ยติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยด่วนแล้วส่วนเรื่องที่แจ้งความแล้วเจ้าหน้าที่ไม่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยทางสำนักงานตำรวจเองมีความเข้มงวดมีหลักเกณฑ์บอกว่าถ้าเกิดเหตุแล้วสายตรวจจะต้องไปถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็วจะสามนาทีห้านาทีเจ็ดนาทีสิบนาทีแล้วแต่ระยะทางแต่ว่าต้องไปให้เร็วที่สุด
อืม
เรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบว่าเหตุการณ์ที่มาล่าช้าหรือว่าไม่มาที่เกิดเหตุเลยนั้นเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวจะดำเนินการต่อ
ซึ่งก็มาจริงภายในเจ็ดนาทีสิบนาทีใช่ไหมมามากระทืบรอบสอง
อันนั้นคนร้ายมา
นี่แหมพูดซะดูดีเลยนะฮะ <laughs> จริงๆสิบนาทียังไม่มาเลย
ครับ
ไอ้คนที่มาคือคนร้าย
นี่แหละฮะเอาละเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับ